อาโนเวชั่น สนับสนุนโดย กลุ่มปตท
โนเวชั่นโอ้โหกลับมาพบกับช่วงนี้ครับ
เว
ครับ
ช่วงที่คุณผู้ชมรอคอย
แน่นอนครับ
กับช่วงสิ่งประดิษฐ์คิดทำไม
สิ่งประดิษฐ์คิดทำไม รอคอยแน่นอนครับที่จะได้เจอสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่รู้จะใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่า
ครับ อ้าวโอ้โห
<laughs> โดยเฉพาะน้องคนนี้ครับรอคอยมาหลายอาทิตย์แล้ว
ใครครับ
คนเดิมครับน้องกีรติ
น้องกี
<laughs> มาอีกแล้วจำได้ไหม
น้องกีมาอีกแล้วโอ้โหน้องน้องกีเพียวบางของพี่โอ้โห
อ่า ที่เขาเคยมาขอนวัตกรรมไงครับ
ลด
ที่
ลดความอ้วนหรือเปล่า
นวัตกรรมลดความอ้วนถูกต้อง
อ๋อ
อ่า
นั่นไง จานหนอนไง
อ่า
ทำไมใช้ไม่ได้ผลหรือไง
<laughs> ก็ใช่ไงครับเขาเขียนมาบอกบน
อ้าว
เฟซบุ๊ก หรือว่าใช้ไม่ได้ผลเลย
ทำไมอะครับ
ไม่รู้คิดมาได้ยังไงไม่ตั้งใจคิดอะไรวันๆคิดอะไรอยู่เนี่ย fail เอาแต่
เออ
fail เสียชาติเกิด
เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวอันนี้น้องเขาบ่นหรือว่าพี่แอบใส่ผมอะ
อืม ใส่อารมณ์เข้าไปนิดนึงเสริมเสริม
โอ้โห ทำไมอะ
น้องเขาบอกว่าจานจาน
จานหนอน
จานจานหนอนจานลดความอ้วนเนี่ย
อ่า
ไม่ได้ผลครับ
ทำไมครับ
นอกจากจะไม่ช่วยลดปริมาณอาหารแล้วเนี่ยน้องยังกินหนอนเข้าไปด้วย
โอ้โห
<laughs> เพิ่มปริมาณอาหารมากกว่าเดิม
กินหนอนก็ไปด้วย
โอ้
จริงๆอ่ะผมคิดไว้แล้ว
ครับ
นวัตกรรมชิ้นต่อไปที่เกี่ยวกับเรื่องของการไดเอทการลดความอ้วนเนี่ย
อืม อืม เออ
คิดไว้มากมายกะไว้จะเอามาโชว์ตอนเฟสห้า
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เออ
เอาเฟสนี้ก่อนเลย
แต่เมื่อโลกต้องการขนาดนี้แล้วล่ะก็
อ่า
ผมก็เอามาโชว์เลยแล้วกัน
อ่าครับ
มันคือนี่เลย Spooning Spookny Super Slim Innovative ว้าว
แปลว่าอะไรครับ
หรือว่าช้อนไดเอทนั่นเอง
ช้อนไดเอทจะไปตั้งชื่อทำไมให้ยืดยาวโอ้ช้อนไดเอท
นี่ครับผมสุดยอดเลยครับ
แปลว่าถ้าใช้ช้อนนี้จะลดลดความอ้วนได้อย่างนี้เหรอ
ได้เลยครับผม
ลดปริมาณอาหาร
ไม่มีทางที่ไขมันส่วนเกินจะมาอยู่ในร่างกายเราอีกแล้ว
มัน <laughs> คุณ
ครับ
มันเล่นกับน้องกิรติเขานี่มันช้อนพลาสติกที่มันแถมมากับข้าวกล่องธรรมดา
เอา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 เอ
คืนไปเลย้
ยอย่าพูดจาปรามาสไปครับพี่ก้องครับ
ทำไมฮะ
นี่ฮะเป็นช้อนพลาสติกธรรมดาก็จริงครับแต่เราทำการดัดแปลงน้องกีดูดีนะฮะนี่ครับเราเอาสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปมันคือ
ครับ อืม
นี
ฮึบ่
นี่นี่แหละไอ้นี่แหละตัวการ
อะไรครับ อะไรฮะ
ก้นช้อนครับผม
<laughs> ก้นช้อน
ครับผม
เอาออกมาเลย
เอาออกเลยสิ่งนี้แหละครับตัวปัญหา
เออ มันหายังไงฮะ
มันทำให้เกิดไขมันส่วนเกินอาหารเข้าไปมากเกินไปเพราะสิ่งนี้
คนเราอ้วนเพราะสิ่งนี้เหรอครับ
เพราะก้นช้อนนี่แหละครับ
ก้นช้อนนี่เหรอครับ
ครับผม
ยี่ไขมันส่วนเกิน
อย่าไปอย่าไปคบกับี่มันนี่
ย แค่นี้เหรอครับ
แค่นี้เลยฮะ
โอ
แล้วเราก็ได้สิ่งนี้ครับพี่ก้องครับนี
้ โอ
สุดยอด
ช้อนไดเอท
ลองใช้เลยดีกว่า
ลองได้เหรอ
ปกติเวลาเรากินอาหารเนี่ยครับ
ครับ
ผมหาอาหารให้พี่ก่อน
โอ้โหหาอาหารด้วย
นี่นี่นี่โอ้โหอุ่นไว้อุ่นข้าวไว้
โอ้โหตู้นั้นมีทุกอย่าง
นี่ร้อนๆเลยร้อนๆเลย
ปึ้
นี่ข้าวครับผม
ง อ๋อคือลองได้เลย
นี่ ลองได้เลย
รับรองว่าไม่อ้วนแน่นอน
ไม่อ้วนฮะลองกินดูเลยตักดูเลยพี่
นะครับ ไหนลองนี่ครับ
อ่าไม่ต้องเกรงใจผมจัดมาเพื่อพี่โดยเฉพาะ
เอ อ เฮ้ยไม่
เอากินสิ
ไม่ขึ้น
เอา เอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
อีกนิดเดียวเอ้ย
เฮ้ย
เออจากนี้ครับน้องกรีรติครับผมน้องกีนี่หมดครับหมดปัญหาเรื่องความอ้วนถ้าน้องมีช้อนไดเอทแบบพี่ก้องเอ้ย
ครับ ครับ
เฮ้ยพี่
ใช้ย่ามช้อนก็ได้เนี่ย
กินได้ไงอ่ะ
ใช้ย่ามช้อนก็ได้
เฮ้ยพี่โอ้โห ไปใช้ผิดประเภทผมอุตส่าห์ทำมาให้เอาด้ามช้อนโกยเฉยเลย
ก็โอ้ยมันไม่ได้เรื่องคือไม่ได้ นี่ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกครับ
ทำไมอ่ะพี่โอ้โหดูดิเนี่ย เนี่ย
โอ้ยวันนี้มันมันไม่ใช่ลดอาหารแล้วครับอันนี้คือมันกินไม่ได้เลยโอ้เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับถ้าจะจะลดความอ้วนดูแลหุ่นก็ควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายครับดีที่สุดครับอื
อืมแต่
มไม่ต้องไปเจาะช้อน <laughs> ให้มันเสียเวลา
ทำไมดูดิน่ารักดีออกเนี่ย
โอ้ แล้ววันนี้ครับก็หมดเวลาแล้วนะครับผมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะหลับฝันดีนะครับในความสนุกสนานและก็จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของเราในวันนี้
และพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกคืนวันเสาร์ สามทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี แห่งนี้
ใช่ครับอย่าลืมเข้าไปพูดคุยกันต่อนะครับทาง Facebook ด้วยนะครับวันนี้ผมคุณชิงชิงและคุณฟูจิลาไปก่อนครับราตรีสวัสดิ์ครั
ราตรีสวัสดิ์ครับ
บ ฝันดี เล่น Facebook กันด้วยนะ
กินข้าวกินข้าวขอน้ำปลาพริกหน่อยได้ไหม
ตักให้มันขึ้นกันเถอะ
เอามือจ้วงแล้ว
สัปดาห์หน้ากับสุดยอดความล้ำของ อาโนเวชั่น กับหุ่นยนต์ผจญเพลิงสุดเจ๋งของคนญี่ปุ่น ที่จะช่วยให้คุณปลอดภัยแม้ยามไฟไหม้ แล้วพบกับโต๊ะทำงานอัจฉริยะที่ไปกับคุณได้ทุกที่ ไม่ว่าที่ไหนทำงานได้ต่อเนื่อง สุดยอดเลยอะ เสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สามทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี